อ่ะอนเก็บไว้นี่คงเราค่ะจะอร่อยมากๆเลยจงกวคนรัดไม่ให้มีฟองอากาศเข้าไปนะคะจะนํามาประกอบอาหารเราก็เก็ะออกมาก่อนอย่างรัดไว้นะคะจะรัดใส้ลักษณะนี้นะคะสูงไม่ใหญ่ไม่ไเล็กเกินไปชิ้นดูเก็บขอบอ่อนไหม คิค่ะวันนี้ครูวรรณไทยก็จะพาเพื่อนๆมาดูเห็ดนะคะครูวรรณไทยได้ต้มเห็ดไว้นะคะเห็ดพาอค่ะอันเก็บไว้นี่ครูคยางะะรัดไว้นะคะจะรัดไส้รักษณะนี้นะคะ สูงไม่ใหญ่เล็กเกินไปอย่างรัดไว้นะคะจะรัดไส่ลักษณะนี้นะคะถูงไม่ใหญ่เล็กเกินไปรับประทานนะคะในยามที่ไม่มีเราก็มาวางไว้จนกว่าถึงจิตเราจะละลายนะคะพอถึงจิตเราละลายแล้วเราก็คิดขอบโอนะ เศษพอบอ่อนนะคะอะไรที่เราหิวเราอยากทานเราก็นำมาเก็บเก็จะเก็บไว้ในการเก็บเราก็จะไว้ประมาณ3-5ถึง้นเดือนรด้นะคะ เอาผิดโพอนี้นะคะลีลางแล้วก็นำมาต้มจ,จะต้มหรือจะนึ่งก็ได้นะคะแต่ของครูวรรณไทยี่ยจะนำมาต้มนะคะน้องเราก็ไส้โพอประมาณาก็จะใช้หนังยางรัดเอาค่ะจะอร่อยมากๆเลยเรวก็รัดไม่ให้มีฟองอากาศเข้าไปนะคะเอาเลง คุณนะคะที่รับชมคลิปคูวันาไทยค่ะรับไว้แลบบ้วก็เก็บไว้ได้นานนะคะในช่องคลิปก็จะทำให้เป็นเป็นน้ำแข็งเนาะเวลาแเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึง่ง ที่เราก็ทนนกี่ทานนอกฤดูกาลก็ได้นะคะอะไรที่เราเหิวเราอยากทานเราก็นํามาเก็บทาการตะเก่งก็ได้จัดผัดก็ได้ในการผัดค่ะห็นบอกว่าติดโขอผัดใส่กะเพราทำการตะเก่งก็ได้จัดผัดก็ได้ในการผัดค่ะห็นบอกว่าติดโขอผัดใส่กะเพ ก็จะมาตักใส่พอพอว่าในแต่ละครั้งที่เรานำมาประกบอาหารมากน้อยขนา,นา,นาดไหนก็จะเก็บไว้ในการเก็บเราก็จะไว้ประมาณ3-5เดืเนอนได้นะคะครูวรรณไทยจะไว้จิ้มน,น้ำพริกกะปินะคะปนค่ะ จะนำมาประกอบอาหารเราก็เกะออกมากแบบ่อนน่แหละเป็นการถนมอาหารอย่างหนึ่งที่เราก็ดีทานนอกฤดูกาลก็ได้นะคะน,น้อกเราก็ไว้พอประมาณาก็จะใช้หนังยางรัดเก็บข้อค่ะอันเก็บไว้ดูคุนี่แหละ ็นการถนอมอาหารอย่างหนึง่งที่เราก็ที่ทานนอกฤดูกาลก็ได้นะคะครูวรรณไทยจะไว้จิ้นน้ำพริกกะปินะคะก่อนะคะ่ะเนี่ก็จะมาตักใส่โพอว่าในแต่ละครั้งที่เรานำมาประกบอาหารมากน้อยขนาดไ้นก็ ทานจนเบื่อแล้วเราก็ดักจิกเก็บเกาะไว้รับประทานในเวลาที่เราเราอาหยากมาวางไว้จนกว่าไอถุงจิตเราจะละลายนะคะพอถูจิตเราละลายแล้วเราก็เย็นเรียบร้อยนะคะ,ะเราก็จัดอุปกรณ์ก็จะมีถุงพลาสติกกนหน่งยางนะคะ ครูวรรณไทยจะไว้จิ้มน,น้ำพริกกะปินะคะ่อนะคะ่ะเอาผัดพาอนี้แหละคะ่ะที่ลางแล้วมาปอนน้ำมาต้มจะต้มนหรือจะนึ่งก็ได้นะคะแต่ของครูวรรณไทยเนี่ยจะนำมาต้มนะคะเผื่อที่จะไม่ให้ถุงเราเตกก็ไปเช่ไว้ในช่องฟิว์จะเลิบไว้ยายามที่เราไม่มีเอาค่ะ จะอร่อยมากๆเลยแล้วก็รัดไม่ให้มีฟองอากาศเข้าไปนะคะวันทาทิยก็จะไปแช่ช่องฟิล์มคะ<อ> <ก areth> นี่ได้กี่ถุงหนึ่งสองสามสี่ได้กลับมาวางไว้จนกว่าไอ้จุาจะละลายนะคะกว่าิดเราละลายแล้วเราก็ หม้อนี้เลยติดพอะค่ะหลังจากที่เราได้ติดพอะมาแล้วเนาะเราก็ล้างล้างให้สะอาดเนี่ยจัก,ก,กมาตัดใส่พอเพรว่าในแต่ละครั้งที่เรานำมาประกบอาหารมากน้อยขนาดไหนก็นจะเก็บได้ได้นานนะคะในความคิดก็จะทำให้เป็นเป็นน้ำแข็งเนอะเวลา วันนี้ครูวรรณไทยก็จะพาเพื่อนๆมาดูเห็ดนะคะครูวรรณไทยได้ต้มเห็ดไว้นะคะครับประทานนะคะในยามที่ไม่มีแล้ก็ชิมดูเห็ดหอมไหมลองชิมเดี๋ยที่จะไม่ให้ถุง,งเราเตะเอาไปแช่ไว้ในช่งองฟิตก็จะ ทิปไว้พยายามที่เราไม่มีเนี่ยค่ะจกอมาตัดใส่โพอพอว่าในแต่ละครั้งที่เรานำมาประกอบอาหารมากน้อยขนาดไหนันไว้ครูวรรณไทยจะไว้จิ้มน้ำพริกกะปินะคะ กวนค่ะเก,ก็บตกข้อจะเก็บไว้ในการเก็บเราก็จะเก็บไว้ประมาณสามถึงห้าเดือนได้นะคะก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะในช่องซิปก,ก็จะทำให้เป็นเป็นน้ำแข็งเนาะ เพื่อที่จะมีน้ำนน่อยๆนะคะเราก็ต้มสุกแล้วแล้วก็ปล่อยให้เย็นต้มเพื่อที่จะมีน้ำนน่อยๆนะคะเราก็ต้มสุกแล้วแล้วก็ปล่อยให้เย็นก็ทานจนเบื่อแล้วเรากด็ดักจิกเก็บเก็บไว้รับประทานในเวลาที่เราเอาอยาด เก็บไว้คุก like. ก๊ลาดไวทำไปจนสุดก่อนนำไปแช่ช่องฟิสส์ะคะช่องฟิสในตู้เย็นก๊ลาดไวทำไปจนสุดก่อนนำไปแช่ช่องฟิสสนะคะช่องฟิตสในตู้เย็นค่ะวันนี้ครูวรรณไทยก็จะพาเพื่อนๆมาดู นะคะควันไทยได้ต้มเก็ดไว้นะคะเราก,กับมาตัากใส่โพอวันในแต่ละครั้งที่เรานำมาประกบอาหารมากน้อยขนาดนะเราคะจะอร่อยมากมากเลยแล้วก็รัดไม่ให้มีฟองอากาศเข้าไปนะคะอ่อนมากเลยวันไทยก็จาก ไปแช่ช่องซีฟนะคะมีได้กี่ถุงหนึ่งสองสามสี่ได้กันอะไรที่เราเหิวเราอยากทานเราก็นำมาเก็บค่ะ